น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งกับนโยบายเรือธงแจกเงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาล ที่ในวันนี้นักวิเคราะห์มองว่ามีหลายปัจจัยที่เป็นความเสี่ยง ให้โครงการดังกล่าวอาจไม่เกิดขึ้น นั่นเพราะมีข้อท้วงติงมากมาย โดยล่าสุดที่ประชุมบอร์ดดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งมีนายกเศรษฐาเป็นประธานได้ตั้งคณะอนุกรรมการ ศึกษาข้อเสนอแนะกฤษฎีกาปปช.กำหนดกรอบเวลา 30 วัน จากนั้นจะนำกลับมาเสนอสู่คณะกรรมการชุดใหญ่อีกครั้ง เพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไป ซึ่งรูปแบบโครงการหรือไทม์ไลน์จะขึ้นกับข้อสรุปจากคณะอนุกรรมการดังกล่าว ในมุมมองนักวิชาการคิดเห็นอย่างไร กับการยื้อออกไป 30 วันสำหรับนโยบายแจกเงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตสำนักข่าว INN คุยกับดร.สมชัยจิตสุชน ผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึง สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือ TDRI ในเรื่องนี้อีกครั้ง รวมถึงการมองไปข้างหน้า หากนโยบายนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นจริง เศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไร และนโยบายแบบใดจะเกิดขึ้นแล้วจะปังมากที่สุด โดยดร.สมชัยกล่าวว่า วันนี้รัฐบาลสามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ทันที โดยการฟื้นโครงการคนละครึ่ง แทนที่จะลุยเงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตนั่นเพราะคนละครึ่งได้ผลลัพธ์มากกว่า โดยที่รัฐออกเงินเพียงแค่ครึ่งเดียว
อยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะบอกว่าเศรษฐกิจมันแย่ก็ทำได้แต่ว่าก็ทำรูปแบบกระตุ้นรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่แจกเงินซึ่งมันก็ทำกันมาเยอะแล้วนะฮะรัฐบาลที่แล้วก็ทำรัฐบาลก่อนหน้าก็ทำนู่นนี่ต่างๆมันก็มีอย่างเช่นคนละครึ่งอย่างเงี้ยคนละครึ่งเนี่ยผมว่าเกือบจะทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าได้ผลมากในเรื่องของการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยแล้วรัฐบาลก็ออกเป็นแค่ครึ่งเดียวนะเมื่อเทียบกับดิจิทัลประชาชนต้องควักกระเป๋าเองครึ่งหนึ่งซึ่งอันนั้นมันจะดีกว่าอันนั้นเนี่ยแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้ผลค่อนข้างดีมันไม่มีประเด็นว่าอย่างดิจิทัลเนี่ยอย่างที่คนทักกันว่าได้เงินไปเขาจะไม่ใช้ก็ได้เป็นเงินเก็บไปใช้คืนหนี้อะไรต่างๆก็ว่าไปแต่ถ้าเป็นคนละครึ่งเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องจ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้น่าจะได้ผลมากกว่า
นอกจากนี้ดร.สมชัยยังกล่าวถึงแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในปีนี้ โดยมองว่าดูท่าจะแย่ เห็นได้จากหลายสำนักวิจัยได้ปรับลดประมาณการเศรษฐกิจปีนี้ลง อันเนื่องมาจากปัญหาในเชิงโครงสร้าง ดังนั้นการเติบโตของ GDP ปี 2567 ก็อาจจะไม่เห็น 3% ก็เป็นได้
ภาพมันก็แย่กว่าที่เคยประมาณการไว้นะฮะแล้วก็ประมาณการคาดการณ์แต่ละสำนักที่ออกมาเนี่ยพอมีการปรับมีการอัปเดตปุ๊บตัวเลขก็จะแย่ลงแย่ลงซึ่งอันนี้เป็นอันที่หลายคนถึงเห็นพ้องต้องกันว่าปัญหาอยู่ที่เรื่องของโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่งออกเริ่มสู้เขาไม่ได้เพราะสินค้าที่ผลิตเขาเริ่มไม่ต้องการซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของ supply side ชัดๆเลยถ้าตราบใดไม่ทำตรงนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าก็จะเศรษฐกิจก็จะไม่ค่อยดีนะบอกว่าจะเห็น 3% ปีนี้นะแต่ก็มีความเสี่ยงที่จะไม่เห็นเช่นกัน
ขณะที่ฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียนพลัสระบุว่าดิจิทัลวอลเล็ตที่ยังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควร และความเสี่ยงการเกิด Technical Recession ในอนาคตทำให้เศรษฐกิจไทยมีโอกาสชะลอตัวลง เช่นเดียวกับบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปมองว่าการจัดตั้งอนุกรรมการเพื่อพิจารณาข้อเสนอของกฤษฎีกาและปปช.
เกี่ยวกับดิจิทัลวอลเล็ตคาดจะใช้เวลาศึกษาราว 30 วัน สะท้อนถึงความยืดเยื้อในการดำเนินการ ทั้งนี้โครงการออกมาจริง อาจไม่ทันไตรมาส 2 ดังนั้นจึงอาจเข้ามามีบทบาทต่อภาคการจับจ่ายใช้สอยในไตรมาส 3 หรือ 4 ดังนั้นมอง GDP ในปีนี้ช่วงครึ่งปีแรก อาจเป็นในรูปแบบฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไป โดยมีเครื่องยนต์หลักคือภาคการท่องเที่ยว จากนี้ต่อไปจะต้องจับตาการขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลนายกเศรษฐาอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายแจกเงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตว่าจะเกิดขึ้นจริงได้หรือไม่ และสร้างผลดีผลเสียมากน้อยเพียงใดต่อระบบเศรษฐกิจ หรือถ้าเป็นไปไม่ได้ ทางรัฐบาลจะฟื้นโครงการคนละครึ่งของนายกลุงตู่กลับมาหรือเปล่า เพราะทุกนโยบายที่ออกมานั้นย่อมส่งผลต่อคะแนนนิยมของรัฐบาลนั่นเอง